ไปพี่น้อง เฮ็ดงานก็บ่ได้พักจักเทื่อ บ่ได้นั่งเลยพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า เพิ่นเฮ็ดงานจั่งใด เป็นตาเมื่อยคักคือหยังนี่พี่น้องไปไปเบิ่ง นอนสามชั่วโมง แตกไปแล้วนี่
เป็นเกม งานหนักเนาะอยู่นี่เนาะ
งานหนักวะเนาะ
หนักไอ้
บ่ได้นั่งเล่นวะ บ่นะ
บ่ได้อยู่ได้เซาเทื่อ
นั่งก็บ่ได้นั่ง
ครับ
เบิ่งเอา งานหนัก
เฮียนหมาอยู่ไสนี่ เฮียนเฮียนเฮาอยู่ไสนี่ เฮียนเฮาอยู่ไส ใช่ล่ะ ขับไป
บ่ได้นั่งเลยงาน
ไม่ต่ำบ่ยัง
บ่ยังไป
ก็สำบายโพดพี่น้องเบิ่งดูสิซูมเข้ามาให้เบิ่งเห็นแต่ขา นี่ แม่นหยังล่ะ มาเฮ็ดงานหรือมานอนนี่พี่น้อง ซูมเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวเห็นแต่ขา พู้นน่ะ โอ้ คักคัก เฮ็ดงานก็บ่ได้นั่งจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเมื่อยคักเมื่อยแหน่ เบิ่งครับเดี๋ยวสิซูมเข้ามาเบิ่งพู้น
ได้คือเรื่อง
โพดโพ อยู่มุมไผมุมมันเลยครับเบิ่งเอา พู้นน่ะแจหนึ่ง อืม สำบายคักสำบายแหน่แท้
โอ้ยบางมื้อนี่
เฮ็ดงานบ่ได้นั่งเลย